ดีสวัสดี เอฟ ซี เบอร์สุขูสุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวขนห้วยยางมื้อนี้สาวขนห้วยยางกะ อยู่ไร่อยู่นาเนาะอยู่ไร่นากันอยู่นาอาดอกมื้อนี้ วิวยามเช้าเนาะอากาศดีดีสาวขนมากะ สิมาเก็บปลาเนาะเพิ่นจูบปลามื้อนี้ก็ได้ แต่พวกเพิ่นลงหนองก่อนแล้วเนาะแต่สาวขนหากะมา มากะมาผู้เดียวสาวขนก็ได้ แต่พวกเพิ่นมาก่อนกับพวกอาแล้วกับ หมู่หลายคนเลยเนาะเพิ่นมาก่อน ก่อนสาวขนสิลงไปเก็บปลาสาวขนก็สิพาย่างเลาะเบิ่งแถวเถียงนาเพิ่น เถียงนาเพิ่นกะ เป็ดไก่คักอีหลี สาวขนเพิ่นมาแต่เหิงๆเลย หมักหุ่งเพิ่นก็ หลายหลายบ่แม่นว่าน้อยๆเนาะ หลายอีหลี บักหลายๆหนึ่ง คักอีหลีเถียงก็ คักเนาะ อยู่ข้างเถียงเพิ่นก็มีต้น หมากหุ่ง นี่ก็เป็นต้นหมากม่วงเนาะ เย็นคักอีหลีอยู่ในนี้ สวนกล้วยทางข้างทางข้างเถียง สาวขนก็สิย่างลงไปหนองพู้นแหละว่าบกส่ำใดแหละเนาะ เพราะว่ามาเก็บปลามื้อนี้ ได้กระต่ากะบักใหญ่บ่แม่นกระต่าน้อยเนาะกระต่าใหญ่ สาวขนก็สิย่างลงหนองพู้นแหละ บรรยากาศยามเช้าๆสาวขนก็มาแต่เช้าๆเนาะมื้อนี้ เจ็ดโมง ก็เช้าอยู่เนาะเจ็ดโมงก็เราออกมาไร่มานา ออกมาหาเก็บปูเก็บปลา เขาหลิ้นสงกรานต์ก็บ่ได้หลิ้นเนาะ <laughs> ออกมาหาเก็บปลาลงหลิ้นขี้ตมม่วนกว่าเนาะ สาวขนก็บ่รู้ว่าปลาเพิ่นน้อยหรือหลายปานใดเนาะเพราะว่าสาวขนก็บ่ได้มา ก็ท่าเบิ่งนำสาวขนแหล้วเนาะไปลุ้นนำกันว่าสิหลายหรือน้อยเนาะสาวขนกำลังย่างลงไปหนอง ย่างลงไปก็ไปคนเดียว คักอีหลี สวนกล้วย สวนกล้วยทางนั้นแล้วก็ ทางข้างๆรั้วนี่ก็สิเป็น กอหน่อไม้เนาะ บรรยากาศยามเช้าอยู่ ทุ่งนานะวันนี้ มาเล่นขี้ตมกับสาวขนเด้อ ตอนนี้เนาะสาวขนก็ย่างใกล้สิฮอดหนองแล้ว ได้ยินฮอดเสียงแมงอีฮ้อง แมงอีก็อยากคล้ายๆแมงจักจั่นนี่แหละเนาะแต่สาวขนก็บ่ได้เคยมาติดจักเทื่อบ่มีตังเนาะเลยบ่ได้ไปติด ป่า ทางไปกะ ยามแล้งเนาะแต่แบบคืออยากเป็นแบบยามไร่ยามนาแบบ เพราะว่าป่าไม้เขียวงามเนาะบ่ได้แม่นว่ายามแล้งเลยอันนี้ แต่กำลังสงกรานต์แล้วก็สาวขนก็ใกล้สิเฮ็ดนาอีกแล้ว เฮ็ดนาอีกแล้ว โลกาดำนาอีกแล้วเนาะ ไวอีหลี ใกล้สิฮอดหนองแล้วใกล้สิฮอดหนองแล้ว ไปลุ้นนำกันว่าปลาสิน้อยหรือสิหลายเนาะ ลุ้นลุ้นลุ้น สาวขนเก็บได้กะมีแต่ขี้ตม สาวขนจับปลาดุกได้ตัวหนึ่ง คักอีหลี เก่งขนาด <laughs> สาวขนก็สิเก็บเอานี่เลยเนาะแต่ก็ยังมีแต่ตัวน้อยมันเพราะ เพราะว่าเพิ่นเก็บแล้วเลยเนาะสาวขนมาก็มาช้า หนองเพิ่นก็เป็นหนองแบบยาวๆไปตามห้วยเนาะ ก็ยังมีอยู่สาวขนคิดว่าเบิดเลยก็ยังมีเสย พอดีเก็บม่วนเนาะ คักอหลีปลาเพิ่นก็ยังมีอยู่เนาะยังพี่พี่ ผู้ใดก็ยังเขายังกินข้าวเนาะสาวขนลงมาเก็บโอ้โอ้ คักอีหลี อืม ก้อยก้อยก้อย ปลา หนองนั่นก็ยังบ่ได้บกเนาะ เพราะว่าหนองน้ำเพิ่นนี่มันก็เป็นห้วยๆสาวขนสิพาย่างเลาะเบิ่ง อืม ปลาแถวนี้ก็คือสิบ่เว้าจักหน่อยเขาจูบสาวขนสิพาย่างมาเบิ่ง ว่าสิหลายปานใดเนาะ มาลงขี้ตมเด้อเบิ่งแหน่นี่แขนเสื้อ <laughs> แข้งขามายังอ่ะมีแต่ขี้ตมเบิดแล้ว ปลาบ่อนบุยๆคือสิหลาย อืม น้องเพิ่นก็สิเป็นห้วยพูนผู้สุดไปผู้เกี่ยวมาไปซี่เนาะ ปลาบ่อนอยู่ เป็นแบบนี้เนาะ น้องเพิ่นคนมานำกันนั่นน่ะเพิ่นก็กินข้าว เฮ็ดเวียกเนาะ น้องเพิ่นก็บักใหญ่หนึ่งเดะ ใหญ่อีหลีเนาะ อยากได้น้องใหญ่ๆสิได้คือสิคัก จักเพิ่นสิเบิดเท่าใดคือสิเบิดหลายอยู่แต่บ่ได้เลิกแต่เป็นคันน้องแบบบักใหญ่ๆหนึ่งเนาะ เพราะว่าในหั้นเพิ่นก็ดำดำข้าวใส่ มีแต่ปลาธรรมชาติเนาะเอื้อยตาเนาะ ปลาธรรมชาติเด้อนี่เด้อบ่แม่นปลาเลี้ยงปลาปล่อยเนาะ ปีกายนี่ก็บ่ได้จูบบ่ โดย โดยโดย ปลาดุกปลาข่อได้นี่ คักอีหลี
บ่เอาจักโล
ปอ โต
ย่านมันบอกอันน่ะได้หลายฮอดสิบโลดอกคุย
ปลา
เอาห้าโลก่อน
มันสิไปเว้าสิบโลอันนี้
ฮะ
ป๊าดโตเจ้าสั่งเว้าใส่ปลานี่มันสิว่าสิบโลมันสิบอกว่าปลามันจนเต็มกระถัง
ปลาคอมึงใช้จักโล
เพิ่นสิเอาสิบโลเนาะสาวคนก็ติดให้กับอา อาเพิ่นก็ได้ขายปลาไปแล้วเนาะสิบโล สาวคนก็ขายปลาแล้วสาวคนก็มานั่งเผาท่าเก็บปลาเนาะเพราะว่าเอาจักจูบปลายังบ่บกเนาะ ก็สินั่งนั่งเผาท่าให้น้ำบกก็จักสิไปเก็บปลา สาวคนก็บ่รู้ว่าปลาสิน้อยสิหลายปานใดเนาะ มือกะมีแต่ขี้ตม แต่ปลาก็เฮ็ดได้ก็คือสิหลายปลาหั้นปลาข่อปลาดุกเพิ่นก็ขายเนาะ ปลาปากก็ขะปลาปลาเลี้ยงก็ขายโลละ โลละซาวห้าพันเนาะแต่ถ้าเป็นปลาดุกปลาข่อแม่นโลละสี่สิบพันเนาะ น้ำก็ยังอีกบ่หลายก็บกแล้วสาวคนก็จะสิได้เก็บปลาเนาะ ยังอีกน้อยหนึ่งก็บกน้ำก็ได้ น้ำก็ยังบ่ได้หลายปานใดแล้วก็บกแล้วเนาะยังอีกน้อยหนึ่ง อยู่มื้อนี้สาวคนบ่ได้ไปไสเนาะ มางมขี้ตม <laughs> มาเก็บปลางมขี้ตมหั้นแหละ อยู่นาเพิ่นก็มีทั้งเสียงแมงจักจั่นก็มีเนาะฮ้องแซวๆเป็นตาม่วนแท้แต่คันว่าสาวคนสิติดก็คือสิติดบ่ได้เนาะเพราะมันอยู่ในกกไม้สูงสูง สาวคนที่ท่าเก็บปลาน้องนี่แหละแล้วก็สิเมือเนาะเพราะว่า ทุกคนก็เก็บแล้วเบิดแหละ สาวคนมาช้ากว่าหมู่เนาะ คนอื่นเก็บจนอยากแล้ว แต่ปลาธรรมชาติหั้นแม่นคือสิหลาย ปลาดุกปลาข่อแหละปลาธรรมชาติก็ได้
คือน้องนี่ใครแน่
กับปลาขาวตาใสก็เป็นปลาธรรมชาติเนาะบ่แม่นแม่นปลาเลี้ยง ถ้าปลาเลี้ยงก็คือสิเป็นปลา ปลาหัวใหญ่ปลา ปลาปากนี่แหละ แต่คนไทยเอิ้นปลาปากจักปลาหยังเนาะสาวขนก็บ่รู้ <laughs> สาวขนก็เว้าแบบบ่เป็นแหน่หั้นแหละ ถ้าเก็บปลาได้แล้วก็สิเมือเนาะจักหน่อยก็คือสิบก หนองปลา ปลาธรรมชาติแบบมันหลายมันเป็นหนองแบบว่า มีไม้มีตอกหลายเนาะ ไม้ก็หลาย เขาเล่นสงกรานต์แต่สาวขนมา งมขี้ตมเนาะเก็บปลาคนอื่นเขาก็สิเล่นสงกรานต์กินเหล้ากินเบียร์หั้นแหละ มาเก็บปลาแล้วเนาะทั้งได้กินอิ่มบ่ได้เสียเงินพร้อมเนาะ ตอนนี้เนาะเราจูบน้ำก็บกแล้วสาวขนก็สิลงเก็บปลาเนาะ แต่ก็ท่าให้มันบกคักๆจั่งสิลง ปลาก็หลายหลายเนาะแต่ปลาดุกปลาข่อจักมีบ่มีสาวขนก็ยังบ่รู้เนาะ ก็เห็นแต่ปลา ปลาขาวตาใสเต้นอยู่เนาะ กับปลาเลี้ยงหั้นแหละ
เอาแม่ตา
อืม คักอีหลี โอ้
คงขอถึงเนาะ งานถึงอ่ะ
อืม
น้ำเน่า
มาเก็บปลานำสาวขนเด้อ ปลาหลายอีหลี
เดี๋ยวไปก็อาจจะพัง
ปลาก็มีแต่ปลาธรรมชาติเนาะ
ข้างหน้า
ปลาขาวตาใสแซ่บได
รถเขากลับจริงๆจะเงาหงาย
พูดมาฮัดกระตา
ถ้าให้บกคักๆจั่งสิลงเก็บเนาะ
พ่อข่อยก็ได้บ่เห็นงาเลย
อืม
เห็นจากมาของเขาถึงพ่อ
ปลาธรรมชาติเนาะเบิ่งปลาพ่อ
แล้วมันชอบมาก ฮะได้พ่อลงน้ำน่ะ
ปลาธรรมชาติเด้อนี่เด้อ โอ้โห เอาลงขี้ตมคักอีหลี
เออน้องน้อง
ขี้ตมก็เลิกเลิกบ่แม่นขี้ตมตื้น จนอยากเพียงขาเนาะ
อ่ะพ่อเอาเต่าพ่อ
แต่ละคน อืม เต้นโดดเดียดโดดเดียด
ยืนบนไพ่บนมัน
ใกล้สิบกแล้วยังอีกน้อยหนึ่งเนาะ
คนมีการใส่ปี
สาวขนกับมันโบะสาวขนก็สิย่างมาเก็บปลาเนาะมาเก็บปลานำสาวขนเด้อมาเด้อมาเด้อ
ลงมา
อือคักอีหลีเบิ่งแหน่นี่
เอาลงมาลงมาลงมา
ได้เลย
พอลงพอลงพอลงอีก
หลายอีหลี
ตัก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 รอบกำลังตี
อือ
พอลงอีก
ปลาดุก
เออ
เออ
พอลงอีกเออพอพอลง
พอแล้วพอแล้วตรงนั้นแหละ ก่อนลงน้ำสิดับนะ
ปลา โต คักอีหลี <laughs> หลายคักขนาดเนาะ
ใช้กระทังถูก
อืมได้ละปลาปลาดุก
ป่า
บอก
นี่อ้าย
กระปากไม่ได้โต้งบ่นะคะโต้ง
อือ
จับความอยู่นะ
ปลาโต
มาคู่โยนมาเลย
นะ
โยนมาเลย
ถูกนะ
เออโยนในเถิง
มาเก็บปลานำสาวขนเด้อปลาก็บักหลายๆเนาะ
ได้แล้วเบิดนะ เบิดเหรอ
โอ้ย ลงขี้ตมแบบซี้ก็ม่วนแหล้วเนาะปลาแบบบักหลายๆหนึ่งบ่แม่นน้อยๆเนาะ ปาโธ่
เบิดอะไรนี่สิ มามา
อ่าฮะ
อืมสวิงซึ่งมาสอนน้ำปตี
เอาขึ้นอีกแล้วนะ
เออขึ้นอีกจังหน่อย มันบ่ทัน โอ้เฮ็ดมันห้อง จะตบหูมันสิเป็นไง
อาเก็บขึ้นมาพี่ได้มาขอเขาจะใส่น้ำไว้ แล้วมันจะไปล่างใส่
ว้าย ว่าแล้ว อือ อันนี้เป็นปลาปากเนาะแม่นเป็นปลาเลี้ยงนี่
โอ้
แต่พวกนี้นี่สิแม่นเป็นเป็นปลาธรรมชาติเนาะ
ไป
บ่แม่นปลาปล่อย
โหลงฮะ
ข้อ
มันคือไอ้นั่นแหละลองดู
เพียงตีหน่อย
เบิ่งแหน่ปลานี่ แต่เป็นปลาน้อยเนาะคักอีหลี พี่ๆพี่ๆก็มีเนาะ
ลงปลาแล้วเล็บมือ
ปลา หลายอีหลี
ใครก็เจ้าหูได้ต้องเบิ่งหน้าเบิ่งเล็บมือ
ป๊อดโต ปลานี่
เว้นไปถ่ายเดี๋ยวนี้
สาวขนก็หาก็เคยเห็นปลาหลายไปซี้เนาะ หลายคักหลายแหน่
ตัดไปเอาปากกระเริงเอาเป้าขนาดมาไหนปะ
เออเชื่อ
อะไร
ปีกปลานี่กินดีกว่า
คลิปนี้เนาะสาวขนก็บ่ได้มีหยังหลายสาวขนสิก็สิขอโตวไปเก็บปลาก่อนเนาะเพราะว่าปลาหลายอีหลีเนาะ เอาเลยเนาะคลิปนี้สาวขนก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อถ้าผิดพลาดประการใดสาวขนก็ขอโทษขออภัยนำเนาะคันมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวขนเฮ็ดคลิปอื่นอีกเนาะ คลิปนี้ก็ต้องกราบคำว่าสบายดีสวัสดี
ตัวไหน